ค่ะ สวัสดีค่ะ รัตนา เรือนอินทร์ค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชน ผลิตและแปรรูปผักสมุนไพรอินทรีย์ศรีวิชัยค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ 145/1 หมู่ 5 ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ ซึ่งกลุ่มเราได้รวมตัวกันในกลุ่มของผักพื้นบ้านมาก่อนนาน 5 ปีแล้วนะคะ ในช่วงนั้นโควิดก็มองเห็นว่าผักพื้นบ้านมีคุณค่าในการดูแลสุขภาพ ก็เลยหาแม่ค้าที่ตลาดธานินทร์เชียงใหม่มารับซื้อค่ะ โดยที่เอาเพิงหน้าบ้านเป็นจุดรวมนะคะ สมาชิกในหมู่บ้านแล้วก็ต่างหมู่บ้านก็เริ่มเอามาส่งนะคะ ต่อจากนั้นก็มีการพัฒนาการบรรจุผักนะคะ หรือว่าถนอมผัก เช่นใช้ใบตองนะคะ เริ่มมาเมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ และหลังจากนั้นก็ทำให้สมาชิกมีรายได้ ประมาณสัปดาห์ละเป็นพันบาทอะค่ะ พอรวมตัวกันแล้ว แม่ค้าที่เชียงใหม่ก็บอกว่าเอาผักของกลุ่มเราไปตรวจก็ไม่พบสารเคมีนะคะ ก็เลยมีการส่งเสริมกันในการดูแลผักด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ก็เป็นที่มาของการตั้งกลุ่มอินทรีย์ของเรานะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นมาก็สมาชิกตอนนั้นมีอยู่ประมาณ 88 คนนะคะ รวมครัวเรือนก็ 88 ครัวเรือนนะคะ ทั้งตำบลศรีวิชัยและตำบลแม่ตืนค่ะ พื้นที่ตอนนั้นเป็นผักพื้นบ้านของแต่ละครัวเรือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มีจุดเด่นในการที่แม่ค้าที่เชียงใหม่ต้องการจิงจูฉ่ายนะคะ เราก็ไปขอรับการสนับสนุนจากเกษตรที่สูง แล้วก็อาจารย์ที่ดอยขุนแตะ เชียงใหม่นะคะ ในการสนับสนุนกล้าพันธุ์เรานะคะ ก็เอามาให้สมาชิกปลูก ปลูกโดยเริ่มปลูกแบบอินทรีย์นะคะ และส่งที่เชียงใหม่ครั้งละประมาณ 1 กิโล 2 กิโล 5 กิโล เรื่อยๆ นะคะ พอ 3 ปีหลังมา ก็เกิดการรวมตัวของคนที่มีพื้นที่สวนก็ขยายพื้นที่ ก็เลยเริ่มตลาดออนไลน์นะคะ ขายในเพจของบ้านสวนระเบียงนา แล้วก็ในเฟซบุ๊กของตัวเองนะคะ ก็ทำให้เป็นที่รู้จักของเพื่อนๆ แล้วก็กลุ่มญาติผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ติดต่อเข้ามาซื้อไปดูแลสุขภาพนะคะ พื้นที่ในการปลูกจิงจูฉ่ายเรารวมแล้ว 6 ไร่นะคะ 6 ไร่นี้สมาชิกที่ปลูกมี 22 รายค่ะ และก็พอสถาบันวิจัยหริภุญชัยมาสนับสนุนเราในการผลิตปุ๋ยหมักนะคะ สารกำจัดแมลงนะคะ ก็มาเห็นการบรรจุผักของเราในการใช้เพิงเป็นมุงจากธรรมดานะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นโรงเรือนที่ค่อนข้างจะถาวรนะคะ เป็นหลังคามุงเมทัลชีทเสาเป็นเสาโครงเหล็กนะคะ โครงสร้างเป็นโครงเหล็กแล้วนะคะ ตอนนี้ทำให้ฝนก็ไม่รั่ว แล้วก็การบรรจุผักก็หลังก็ไม่เสียหายนะคะทำให้พวกเรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ รายได้ส่วนมากตอนนี้ก็มาจากการส่งร้านต้มเลือดหมูนะคะ แล้วก็ส่งบริษัทที่เขาผลิตน้ำจิงจูฉ่ายค่ะ เรามี 2 ชนิดนะคะ ทั้งแบบตัดใบ ตัดใบนี่ส่งสัปดาห์ละ 50 กิโลนะคะ แบบต้นสัปดาห์ละ 40 โลค่ะ ก็ทำให้สมาชิกมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณ 3-5,000 บาทต่อรายนะคะ รายได้ประจำเดือนของสมาชิกมีตลอดทั้งปี แต่จิงจูฉ่ายเนี่ยเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราส่งได้ทั้งปีทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มนะคะ ดูแลครอบครัวได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นจุดรวมของสมาชิกเวลาเราจะช่วยกันทำอะไรเนี่ยจะมาด้วยการเป็นจิตอาสาค่ะ พื้นที่ที่เราส่งไปเนี่ยไปรษณีย์จะมารับถึงที่นะคะ โดยที่เราส่งไปถึงโคราชนะคะ แล้วก็ระยองนะคะ พัทลุงก็มีค่ะ ผักอินทรีย์เรา2 วันขึ้นไปนี่ไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่ายังสดอยู่ สิ่งที่เราได้รับการสนับสนุนทั้งองค์ความรู้และปัจจัยการผลิต แล้วก็โรงบรรจุผักที่เริ่มต้น แล้วก็เราจะพัฒนาต่อนี่ เราขอขอบคุณสมาคมเครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืน จังหวัดลำพูน แล้วก็กองทุนสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอด และก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงแพ็คผักเราจะได้รับการพัฒนาต่อนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ